ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นดาวโจนส์อเมริกา และรอบปกติของมาดามยู วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดเจ็ดกับแปด เจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจาะแปดศูนย์ แปดสี่ เน้นแปดหนึ่ง แปดห้า ชุดสามตัว ห้าเจ็ดแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ